อ๋อเอาใจสายเหยื่อปลอมกันบ้างนะครับสำหรับคนที่แพ้คำว่า Limited Edition นะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณดูคลิปนี้คุณอดใจไม่ไหวแน่นอนครับ กับคันตัวใหม่นะครับ จากค่าย แอรเกีย ครับ เจ้า แอรเกีย ไทเทเนียมครับ ตัว Limited Edition น้ำหนักโคตรเบา ดีไซน์นี่คือ เจ ดี เอ็ม เลยอะดีไซน์นี่คือ เจ ดี เอ็ม เลยนะครับ สีเป็นไทเทเนียมนะครับ ดีซีแต่งสีไทเทเนียมครับ มาพร้อมกับหัวรังผึ้ง receive เป็นฟูจินะครับ blank เป็น Super X Cross นะครับ ใส่ guide ซิกฟูจิให้ทั้งชุดนะครับ ดีไซน์นี่คือสวยมาก อ่ะเดี๋ยวเจาะให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีสามมิตินะครับ นี่พอโดนแสงครับ มันจะเปลี่ยนสี โดนแสงมันจะเปลี่ยนสีครับ สวยมาก สวยมาก และคันตัวนี้นะครับนะโอ๊ต ยู เอส เอ นี่คือ test แบบไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับ อัดแบบให้หัก เอาให้หักกันไปข้างหนึ่งเลย ก็ไม่ยอมหักนะครับ ใครที่มองหาคันเซนส์ดีๆ น้ำหนักเบาๆนะครับ ดีไซน์แบบ เจ ดี เอ็ม นี่ผมบอกได้เลยว่าต้องจัดตัวนี้ครับ และราคาราคาผมบอกได้เลยว่าเกินคุ้มจริงๆนะครับ ราคานี่เคยเกินคุ้มจริงๆครับ ผมมีคัน street อยู่คันหนึ่งครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้น้ำหนักไม่หนีคัน street เลยนะครับ คันที่อยู่ในมือผมนะครับ น้ำหนักแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม เดี๋ยวนี้คันคนไทยทำมาได้ดีขนาดนี้ครับ โคตรสวยโคตรเบาโคตรเดือดใส่ไกด์ฟูจิครบชุดนะหลายคนคิดว่าโหพี่คันนี้ หกเจ็ดพันหรือเปล่าตัว limited อีกต่างหาก ผมบอกได้เลยว่าฟังราคาแล้วจะร้องครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น มีแค่ สิบ คันนะครับทำครั้งเดียวนะครับ กับเจ้าไทเทเนียม Limited หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทย สองร้อย บาทเท่านั้น โอเค อ้าว ลืมบอก weight ตัวนี้ weight โหดกระโดดอัดครับ สิบสอง ยี่สิบห้า น้ำหนักคันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม แม่เจ้า คัน street แบบเป็นหมื่นมีร้องอ่ะ มีลั่นเลย คันแพงๆมีลั่นเลยนะครับจัดด่วนๆครับ มีมาแค่ สิบ คันเท่านั้นนะครับผม